แห่ขอโชคตะเคียนทองยาวสุดในจังหวัด หลังเข้าฝันให้พาขึ้นจากน้ำ อยู่นาน 400 ปี วันที่ 7 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านท่านหนึ่งฝันเห็นตะเคียนทองมาบอกให้นำขึ้นจากน้ำ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวและพบตะเคียนจริง โดยมีความยาว 28.18 เมตร จึงทำพิธีอัญเชิญมาไว้ที่สำนักสงฆ์พระธาตุฮอยงู หรือพระธาตุดอยงู หมู่ 5 บ้านศรีมูลเรือง ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เพื่อนำมาไว้ให้ประชาชนเดินทางมากราบไหว้ตามความเชื่อ นางสาวณัฐมน ชอบเล่น อายุ 46 ปี กล่าวว่า คุณยุพิน สาลีพัฒนา หรือเจ๊ปิ่น นำเจ้าแม่ตะเคียน ช่อเจ้าแม่ทองอุไร โดยเจ๊ปิ่นฝันว่า เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 ท่านขอให้เจ้าของที่ช่วยย้ายออกจากริมน้ำยมที่บ้านลู ตำบลห้วยหมาย ท่านบอกว่าอยู่ที่นั่นหนาวและอยู่มานานแล้ว 400 ปี จากนั้นตอนเช้าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เจ๊ปิ่นพร้อมด้วยชาวบ้าน พากันไปที่ริมน้ำยม บ้านลู เพื่อหาเจ้าแม่ตะเคียนทอง พบว่าอยู่ในป่ามีพุ่มไม้ขึ้นปกคลุม ขณะเดียวกันก็มีเจ้าอาวาสวัดและชาวบ้านก็บอกว่าจะมาอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทอง ชาวบ้านจึงช่วยกันถางหญ้าที่ปกคลุมออก และพบว่าเป็นซากตะเคียนความยาวขนาด 28.18 เมตร นับว่ายาวที่สุดในอำเภอสอง จังหวัดแพร่ อายุ 400 ปี ที่จมอยู่ใต้น้ำมานาน ซึ่งการขนย้ายวันนี้ไม่มีปัญหาอะไร จึงขนย้ายจากที่พบมายังสำนักสงฆ์พระธาตุฮอยงู การเดินทางได้รับอนุเคราะห์จากตำรวจ สภ.สอง จัดการด้านจราจร ด้านชาวบ้านรายหนึ่งเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชร มามีครอบครัวอยู่ที่บ้านศรีมูลเรือง เล่าว่าตั้งแต่เจ้าแม่ตะเคียนทอง ทองอุไรมาอยู่ที่แห่งนี้ ได้มาขอโชคลาภ ได้ถูกโชคดี ถูกมาแล้วสองงวด แต่ได้ไม่มากเท่าใดนัก เมื่อไม่สบายใจก็จะขึ้นมาที่พระธาตุฮอยงู ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทอง ไหว้พระธาตุ เท่าที่เคยเห็นตะเคียนมา พบว่าที่นี่ยาวที่สุด และก็แปลก มองดูด้านหัว คล้ายหัวพญานาค ทั้งลำต้นคล้ายกับหางปลา ในแต่ละวันก็จะมีคนมาขอพรเป็นประจำ มีดอกไม้ธูปเทียน ผ้าเจ็ดสีมาผูก ขอเชิญมาขอพรกันได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ